คลิปนี้นะคะหนูจะมาอัปเดตว่าไปเกาหลีต้องซื้ออะไรบ้างนะคะ
Like a dart, 넌 내게 fly Parabola. You tell me.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหนูดีอีกแล้วนะคะห่างหายจากการลงคลิปไปนานมากๆนะคะก็กลับมาแล้วค่ะและล่าสุดนะคะหนูเพิ่งไปเกาหลีมาเมื่อวันที่สิบมิถุนายนนะคะก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าได้อะไรมาบ้างนะคะแล้วก็มีอะไรที่น่าซื้อและควรซื้อกลับมาบ้างโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปกันเลยแต่บอกเลยว่าแบบล้มละลายสำหรับที่แรกนะคะที่เราอยากจะนำเสนอนะคะก็คือ expressbusterminal นะคะซึ่งอันนี้เราก็เคยไปมาแล้วแหละแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะไปอัปเดตแฟชั่นว่าฤดูร้อนของเขาเนี่ยเขาแต่งตัวกันยังไงสำหรับการไปครั้งนี้นะคะคือเพิ่งรู้ตัวว่า ฉันได้แต่กางเกงมาแกฉันงงมากคือแบบ เราจำไม่ได้ว่าแบบมันราคาเท่าไหร่เอาเป็นว่าแบบถ้าจำได้เดี๋ยวใส่ให้นะแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะคะแต่สำหรับชิ้นนี้มันมีอยู่ที่ป้ายนะเป็นหมวกแบบนี้ค่ะไม่รู้ว่าเขาเรียกทรงนี้ว่าอะไรนะแต่เหมือนคุ้นๆว่าเขาเรียกว่า bucket นะคะก็อันนี้ราคา สองหมื่นเก้าพัน วอนนะคะก็ใส่แล้วมันจะแบบเนี้ยทุกคน เนี่ย คนดูดีแบบว่ามันน่ารักมากๆไม่ค่อยเคยเห็นที่ไหนนะแล้วก็ราคาแบบไม่ได้แรงมากนะคะคืออันนี้เห็นครั้งแรกคือเดินเข้าไปในร้านเลยแบบว่าชอบมากๆนะคะและต่อไปทุกคนคือหนูไปเจอร้านกางเกงยีนที่ราคาทั้งร้านนะทุกตัวก็คือ แปดพัน วอนก็คือแบบ กรี๊ดมากก็เลยจัดมาเลยครับสองตัวนะนี่อันนี้ก็คือเป็นตัวแรกนะคะก็จะเป็นผ้ายีนแบบนี้ครับมันแบบว่าสีมันน่ารักมากคือมันราคาดีมากแล้วคือแบบ material เขากระดุมต่างๆซิปก็คือแบบดีมากอะทุกคนมาดูตัวต่อไปกันค่ะอันนี้ก็คือร้านเดียวกันเหมือนกัน นี่มันจะสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคือที่ชอบเลยคือเนื้อผ้าทุกคนมันเป็นยีนที่มีเนื้อผ้าที่ไม่หนา แล้วมันใส่หน้าร้อนได้นะคะเนี่ยอันเนี้ยเห็นปะ มันเป็นยีนที่แบบนุ่มๆนุ่มนิ่มมากๆนะอันนี้ก็เลยแบบว่าที่ไทยไม่ค่อยเห็นจะมีนะหนูก็เลยแบบทุบมาเลยจ้านี่และอีกหนึ่งร้านนะคะที่เราก็ได้กางเกงยีนมาเหมือนกันนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะแต่ว่าชอบป้ายข้างหลังเขาเป็นยีนที่ไม่หนานะคะเขาให้เข็มขัดมาด้วยนะราคาไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วและร้านเดียวกันเลยนะคะหนูได้เป็นกางเกงมาอีกแล้วคือเราแบบชอบใส่กางเกงสไตล์เนี้ยเนี่ย นี่ก็สีคือสวยมาก ไม่ค่อยเห็นที่เมืองไทยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ expressbusterminal นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนตัวหนูนะ หนูรู้สึกว่าแฟชั่นหน้าร้อนเขาไม่ได้จึ้งไม่ได้ปังขนาดนั้นนะ เพราะว่ารู้สึกว่าบ้านเราทำได้ดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้าใครไปหน้าหนาวก็คือแนะนำต้องไปที่นี่เลย ก็ถ้าใครจะไปนะคะ ก็สามารถไปกันได้นะทุกคนเดินทางสะดวกค่ะสำหรับราคานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่น วอนนะคะ อันนี้คือขั้นต่ำเลย แล้วก็บวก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 ขึ้นไปค่ะ และอย่างต่อไปนะคะที่เราไปเกาหลีแล้วพลาดไม่ได้เลยก็คือร้านรองเท้า เอ บี ซี ค่ะ รอบนี้ไปก็คือได้มาแค่สองอย่างนะคะ ก็คือถุงเท้า Adidas นะคะ อย่างหนึ่งที่ได้มานะคะก็คือนี่เลย เป็นรองเท้าแตะนะคะ ที่มันแบบ มันกวนๆดีอ่ะทุกคนนี่ น่ารักปะ สีคือแบบน่ารักมากๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณแบบ ตีเป็นเงินไทยแล้วประมาณพันนิดๆอ่ะ เออ หนูรู้สึกว่าแบบด้วยความที่แบบว่าใส่แล้วมันดูสูงขึ้นก็เลยทุบเลยจ้า นี่นะน่าจะเป็นแบรนด์นี้ค่ะทุกคน ก็สำหรับร้าน เอ บี ซี นะคะ ก็ได้มาเท่านี้นะคะ แค่สองอย่างจ้า อย่างต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือแบบตอนนี้ฮิตมาก มาริเต้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะ อย่างแรกเลยก็คือนี่เลยค่ะ ถุงผ้า น่ารักปะคือแบบว่าอันนี้ราคาประมาณ หกเจ็ดร้อย บาทนะ เออ ถ้าจำไม่ผิด มีหลายสีนะ น่าจะมีประมาณสามสี แต่ว่าหนูรู้สึกว่าสีดำอ่ะ มันดูโอเคนะคะ แล้วก็ดูใช้ได้บ่อยๆ แล้วก็ดูแบบว่าน่าจะแบบเลอะยากนะคะ อันนี้ก็ได้มานะ คือที่รู้จักอ่ะ เพราะว่าโกยุนจง ฉัน คลั่งไคล้เธอมาก เธอสวยมาก เหมือนเขาถ่ายแบบให้แบรนด์นี้นะคะ ก็เลยแบบ ฉันต้องซื้อละ ฉันต้องทุบนะคะ มาดูอย่างต่อไปกันนะคะ นั่นก็คือนี่เลย หมวก ซึ่งสีคือทำได้ดีมากแก สีคือแบบ สี แกะถุงก่อน เดี๋ยวค่อยพูด สำหรับหมวกนะคะ อันนี้จำราคาได้เพราะว่ามันมีติดอยู่ที่ป้ายนะคะ หมวกเนี่ยใบละ สี่หมื่นเก้าพัน วอนนะคะ นี่ อันนี้ได้มาสองสีนะคะ สีเหลืองที่เป็นเหลืองแบบพาสเทลเนี่ยเห็นปะทุกคนมัน เข้ามันละมุนมันใช่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีฟ้า คือหมวกอ่ะหนูเป็นอะไรที่แบบมีน้อยมากที่หนูใส่แล้วแบบมันเข้ากับทรงหน้าเข้ากับหัวหนูนะ พอถ้าเจอหมวกที่แบบใช่ก็คือจะทุบหลายๆใบมาเลยนะคะ อันนี้ก็น่ารักมากๆจ้ะ สำหรับแบรนด์นี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่หนูเห็นนะ เขาก็จะซื้อเป็นแบบเสื้อยืด ซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบมันราคาแบบว่าหลักพันอะเสื้อยืด และแบบเสื้อยืดเวลาที่มันซักแล้วมันก็คือแบบเรารู้สึกว่าเราเสียดายเงินนะคะ ก็เลยซื้อเป็นกระเป๋า กับเป็นหมวกมานะคะ ก็ถ้าใครไปเกาหลีก็ลองไปแวะดูกันได้นะ ก็คือแบบของเขาน่ารักน่ารักเต็มไปหมดแล้วก็ราคาแบบไม่ได้แรงมากด้วยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ พลาดไม่ได้ใช่ไหมใครไปเกาหลีก็คือร้าน oliveyoung ค่ะ รอบนี้นะคะเราก็ไปอัปเดตว่ามีเครื่องสำอางอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ บางอย่างก็แบบได้แกะใช้ไปแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเอออันไหนโอเคอันไหนไม่โอเคนะคะไปอย่างแรกนะคะที่ได้ทดลองใช้เนาะหลายๆคนอาจจะเคยใช้แล้วแหละ แต่หนูเพิ่งได้ลองใช้นะคะนั่นก็คือนี่เลย เป็น balm ล้างหน้านะคะของบานิลานะคะ คือแบบอันเนี้ยเป็นกลิ่นจุ๊บะจุ๊บคือมันหอมมากนี่หนูใช้ไปแล้วนะคะ คือเราอ่ะไปเห็น beauty blogger คนนึงเขาบอกว่าครีมกันแดดอ่ะมันล้างด้วย micellar ไม่เกลี้ยงนะ ต้องล้างด้วย balm ฉันก็เลยแบบหุยฉันต้องหา balm แล้วแล้ว balm อะไรที่แบบโอเคก็เลยได้ตัวนี้มา ตอนแรกอะแอบกลัวว่าใช้แล้วสิวจะขึ้นไหมนะคะ สรุปก็คือสิวไม่ขึ้นจ้า แล้วก็คือกลิ่นหอมแล้วแบบดีมากนะคะ หนูก็เลยทุบมาค่ะ หลายอันเลย เอาไว้แบบไปพกพาขึ้นเครื่องได้นะคะ เอาอีกสีหนึ่งมาด้วยนะ เป็นสีเขียวนี่นะคะ อย่างต่อไปนะคะนั่นก็คือ skinfood ค่ะนี่เลยทุกคน เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไรจ๊ะ ต้องไปหยิบอีกกระปุกหนึ่งที่แกะแล้วมาให้ดูนะคะ ทุบมาสองกระปุกเลยนะ คือเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนสารสกัดจากแครอทนะคะ มันจะเป็นแผ่นแบบเนี้ย เวลาใช้ก็คือแบบหยิบขึ้นมาอย่างนี้ ตัวบำรุงนะคะ มันจะอยู่ในนี้แล้วก็คือแบบเราก็จะเช็ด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 หรือว่าใช้มาร์กหน้าได้นะ ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสิวหรือแพ้อะไรอยู่สักอย่างแล้วแบบอยากมีสกินแคร์ที่บำรุงผิวหน้านะคะ ก็ดีมากแก วันที่จะกลับนะคะ ฉันก็เลยไปทุบมาอีกอันนึงนะ อันนี้ก็คือดีมากนะ ที่อยากจะแนะนำเลยก็คือนี่ เป็นมาร์คของเขานะ อันนี้ก็คือเป็น black sugar นะคะ ก็เหมือนเป็นสครับหน้านะคะ ที่แบบว่าใครที่มีสิวเสี้ยหรืออยากจะแบบสครับให้เซลล์ผิวหลุดลอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้เลยจ้า อันนี้ก็คือแบบไปทีไรก็ซื้อซ้ำนะคะ แต่ว่าแอบปวดใจที่แบบกระปุกใหญ่มากแกกินพื้นที่สุดๆนะ และอย่างต่อไปนะคะ เป็นของ skinfood เหมือนกันอันนี้ที่ได้มานะคะ เป็นเหมือน moisture นะ คือหนูรู้สึกว่าผิวหน้าหนูอะถูกกับ skinfood อะเออ ก็เลยแบบจัดมาเลยจ้ะ เขาออกอะไรใหม่ฉันก็จัดมาเลยจ้า คือแกะพร้อมกันกับทุกคนเลยนะ เป็นเซรั่มน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวถ้าใช้ดีอ่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะว่าอันไหนอ่ะดี แต่ว่าอันเนี้ยดีจริงทุกคน อันเนี้ยหนูได้ลองแล้วนะคะ แต่เนี้ยยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวมาบอกนะ และต่อไปขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือมาร์กหน้าค่ะ ซึ่งก็เหมาของ skinfood มาอีกแล้วนะคะ เหตุผลที่ชอบ skinfood คือราคาเขาไม่แพงทุกคน ตัวบำรุงที่เป็นแครอทอันนี้นะคะ เขาก็มีเป็นมาร์กอันนี้ด้วยนะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่ได้มาก็คือนี่เป็นมาร์กแบบนี้นะคะ และ skinfood ยังไม่หมดนะทุกคน หนูก็ได้เป็นตัวกันแดดของเขามานะคะ นี่ อันนี้เป็น อ่านไม่ออก <laughs> แต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ พี เอ สี่บวกนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ตอนหยิบมาก็คือลืมไปแล้วว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ เหมือนจะไม่มีน้ำหอมนะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ได้มานะคะ นี่ทุกคน เป็นที่ตะไบเล็บแบบน่ารักมาก เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ตะไบนะคะ แล้วแบบมันใช้งานง่ายแล้วมันสวยอะเนี่ยตะไบแล้วก็คือเล็บมันจะเงาขึ้น ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกเมคอัพบ้างแล้วนะ รอบนี้หนูไม่ค่อยได้แบบซื้อเมคอัพมาเนาะ เพราะว่าไปบ่อยเหลือเกินเกาหลีนะ ใช้ไม่ทันนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย pen eyeliner นะคะ ได้มาสองสี เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่ามันเป็นอย่างไร หัวเป็นแบบนี้นะคะ มันบังคับ control ง่าย ติดทนมากๆ ก็คือติดทนดีมากนะ ของยี่ห้อนี้ทุกคนหนูไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าอะไรนะ ก็คือแบบเศร้ามาก ซื้อมาแค่อย่างละหนึ่งแท่ง เดี๋ยวต้องสต็อกเพิ่ม และตัวต่อไปนะคะนี้ก็คือทำการบ้านมานะคะ เป็นกันแดด Beauty of Joseon หรือเปล่านะ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหม เป็นครีมกันแดดที่บำรุงผิวในตัวนะคะ อันนี้หนูเห็นเขาแชร์กันเนอะว่าแบบมันดีมันปังนะคะ ก็เลยแบบไปซื้อมาก็ฉันสต็อกแน่นมากซื้อมาแบบหลายหลอดมากๆนะคะ อันนี้เป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ หกเจ็ดร้อย บาทนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนะคะ แต่จริงหนูรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับคนผิวมันนะ เนี่ย ถ้าใครผิวแห้งจนถึงแบบผิวธรรมดาก็คือน่าจะชอบนะ หนูจะใช้ทาเวลาแบบอยู่บ้านหรือไม่ได้ออกไปตากแดดหนักๆนะคะ ก็อันนี้ก็โอเคเลยจ้า ของเขาเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ พี เอ สี่บวกนะ ต่อไปนะคะเป็น บรัช ทุกคนในนี้คืออยากนำเหนือมากอะเดี๋ยวให้ดูแพคเกจจิ้งก่อนนะคะ เป็นแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวดูข้างในพร้อมกันนะทุกคน แต่หนูไม่รู้ว่ามันคือแบรนด์อะไรนะ อันนี้แบบเห็นแล้วมันชอบ มันใช่นะคะอะ นี่มันเขียนว่าแบบนี้นะ อ่านไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือแบรนด์อะไรนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนได้เห็นแล้วแบบต้องชอบมันหนูแน่นอนเลยอะ่ะ มันเป็น blush on ที่แบบ เท่มาก เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการเปิดนะคะ นี่ ปึ๊บ หมุนมางี้ นี่ ว้าย เล็บไปโดน แต่นี้คือสีสวยมาก สีเป็นแบบชมพูนมนมนะคะ เบอร์ศูนย์สอง คือหนูอะไปเห็นแบบ beauty blogger ของเกาหลีอะเขาจะใช้แบบเป็นสีชมพูนมนมมาปัดหน้าแก้มตรงนี้นะคะ มันจะทำให้แบบดูละมุนละมุนนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ได้มานะคะ เป็นสีนี้ ออกพีชพีชหน่อยนี่ เก๋มาก แล้วคือด้านหลังก็เป็นกระจกด้วยนะคะ นี่ มันเก๋อะเออ อันนี้แบบ packaging ล้วนๆนะคะ และต่อไปนะคะเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ อันนี้ก็คือแบบ พอ packaging เหมือนกันนี่ทุกคน Give Money มั้งไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า packaging คือแบบเนี่ยทุกคน มันน่ารักมาก ใช้ดีด้วยนะ เดี๋ยวลองปิด ตรงนี้ดู คือแบบเนื้อเขาอ่ะมันไม่ได้แบบว่าหนามากนะ แต่ว่าปกปิดได้ดีมากดูดิ ปังมาก อันนี้ใครไปเนี่ย อย่าลืมทุบ ต่อไปจ้า เป็น glitter นะคะของแบรนด์นี้ค่ะ แบรนด์นี้คือแบบ น่ารักเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง มันจะเป็น glitter ที่มีความแบบใช้ง่ายอ่ะ มันมาเป็นแบบนี้เลย แล้วคือแบบว่าจิ้มไปปุ๊บติดผิวเลยค่ะ นี่สวยมากๆมากๆมากๆนะคะนี่ก็คือแบบว่าชอบมากๆ และสำหรับรอบนี้นะคะ หนูก็ได้ไปเดินที่ย่าน seoungsu ค่ะทุกคนนี้บอกเลยว่าแนะนำให้ไปค่ะ มีของเก๋ๆแบรนด์ใหม่ๆ ที่แบบทำได้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรบ้างนะจ๊ะ ครีมทามือ น้ำหอม diffuser ต่างๆ เต็มร้านเลยนะคะ แล้วก็เขาทำร้านตกแต่งร้านได้แบบเก๋มากนะคะ แล้วก็พนักงานคือน่ารักมากขายเก่ง ฉันจะรอดเลย ฉันก็ได้มานะจ๊ะของแบรนด์นี้ค่ะ นี่เป็นครีมทามือนะคะ กลิ่นจะเป็นเหมือนแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะทุกคน มันหอมดีนะคะ ก็เลยทุบมา ชื่อแบรนด์ Kinfrog นะคะ ต่อไปนะคะ ร้านนี้บอกเลยว่าหนูไปถึงสองครั้งนะคะ รู้สึกว่าติดใจกับดีไซน์แล้วอย่างในร้านเลยนะคะ ก็คือร้านนี้เลยค่ะ lookast ร้านเขานะคะจะมีเสื้อผ้าเครื่องประดับ มีหมวก มีแบบหลายอย่างมากๆ ซึ่งเราก็ทุบมาพอสมควรนะคะอ้าวเดี๋ยวมาดูกันว่าอย่างแรกคืออะไรนะคะ นี่ใส่กล่องมาหรูหรา และที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วยนะทุกคน น่ารักมากๆ นี่ ติ๊ง เป็นชุดหวีกับกระจก รู้สึกว่าอยากมีหวีกับกระจกไว้ในกระเป๋ากับเขาบ้างนะคะ แต่ราคาจำไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนขอโทษมากๆ แต่ว่าราคาเนี่ยไม่ได้แพง บางชิ้นก็คืออยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดร้อย จนถึงแบบพันอะไรประมาณนี้นะ และชิ้นต่อไปนะคะนั่นก็คือนี่เลย เป็นเข็มขัดหนังนะคะทุกคน คือหนูไม่มีเข็มขัดหนังแบบดีๆเลยนะคะ แต่ว่าจะให้ซื้อแบรนด์ก็คือไม่ไหวแพงเกินนะ แต่ไปเจออันนี้มาก็คือน่ารักมาก มันเป็นหนังแบบนี้ทุกคน เป็นสีที่แบบน่ารักน่ารักไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะ แล้วก็อะไหล่เขาก็คือดูดีมาก แล้วตรงนี้นะคะก็มีปักโลโก้ของเขาด้วยนะนี่ lookast ชอบอะเออชอบแบรนด์เขามากมันดูลุคคุณดูแบบ อ่ะดีอะอีกชิ้นหนึ่งนะคะนั่นก็คือนี่ค่ะหมวกค่ะสีแบบน่ารักมากนี่เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้แอบใส่ไปแล้วแหละสีแบบเนี่ยทุกคนดูดิ มันขึ้นกล้องมากๆนะคะอ่ะสำหรับแบรนด์นี้ถ้าใครไป seoungsu นะแนะนำว่าให้ไปอุดหนุนเขานะคะคือน่ารักมากๆจ้า และทุกคน กระเป๋า ฉันทุบกระเป๋ามาอีกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้ได้อะไรมาบ้างแต่มีแบรนด์ใหม่มาป้ายยาด้วยแหละสำหรับย่าน seoungsu นะคะหนูก็ได้ไปช็อปของ standoil แล้วนะคะรอบที่แล้วนะคะที่เราไปเกาหลีก็คือแบบต้นปีเนอะคือเขาอ่ะยังไม่ได้มีช็อปเลยแต่ตอนนี้ที่ไปอ่ะเขามีช็อปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะช็อปเขาคืออลังการงานสร้างมากนะถ้าใครไป seoungsu ก็อย่าลืมแวะช็อปของ standoil นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าหนูได้รุ่นไหนมานะจ๊ะบอกเลยว่าเป็น เอฟ ซี ของแบรนด์นี้นะคะชอบมากดีไซน์เขาดีมากๆค่ะคือแบบว่ากระเป๋าอ่ะคือหนูจะเลือกจากน้ำหนักเนอะถ้ากระเป๋าที่น้ำหนักเยอะมากๆอ่ะคือแบบไม่ผ่านจ้ะแต่อันเนี้ยดีไซน์ดีสีให้เลือกเยอะราคาถูกนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ สองพัน ขึ้นไปจนถึงประมาณ สามพัน มาดูกันว่าเราได้รุ่นไหนมานะจ๊ะสวยปะ มันสวยมากมันเป็นสีดำที่สวยแบบทุกคนดูดิ คือแบบสาวไซส์มินิอย่างเราอะแล้วกระเป๋าไซส์เนี้ยคือมันใช่นะคะสำหรับอันนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะเทียบกับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะก็ใหญ่กว่า iPhone นิดหน่อยนะเออแต่ว่ามันใส่ของได้เยอะดีนะคะสำหรับทรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะก็สำหรับสายเขาก็เป็นแบบนี้นะคะก็ด้านหลัง มีกระเป๋าเล็กให้นะคะแล้วเขาก็เป็นหนังสีดำใช้ด้ายสีขาวเย็บสลับให้มันเห็นเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็อะไหล่เป็นสีเงินนะครับสำหรับด้านในนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเขาก็จะมีกระเป๋าช่องน้อยตรงนี้ให้นะคะแล้วก็ มีซิปตรงนี้ให้ด้วยนะคะเป็นกระเป๋าเป็นซิปตรงนี้เนาะก็มีสแตมป์ standoil ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะและสำหรับน้ำหนักก็คือน้ำหนักเบามากๆนี่ว่ามันใช้งานได้จริงน่ารักมากมีหลายสีมากห้ามพลาดนะอันนี้ต้องมีต่อไปนะคะนั่นก็คือ carlyn ค่ะ และรอบนี้นะคะดิฉันก็ได้เป็นสีเงินมาจ้าดูสิสวยมากอันนี้นะคะเป็นไซส์ M นะคะทุกคนก็คืออันนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะเนาะเอาเป็นว่าแบบถ้าใครยังไม่มีสีนี้ควรจะมีนะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือสีดำค่ะสีดำของจริงคือสวยมากนะสำหรับวัสดุนะคะก็วัสดุคือแบบ เก๋ดีทุกคนหนูไม่เคยเห็นกระเป๋าที่เป็นวัสดุประมาณนี้นะคะ น้ำหนักเบาแล้วก็ใส่ของได้เยอะนะคะ ถ้าแนะนำก็คือแบบให้สะพายแบบเป็นสีแบบแปลกๆไปเลยอ่ะ มันน่าจะแบบว่าจี๊ดจ๊าดโดนใจนะคะ เพราะว่าคนใช้สีแบบพื้นๆน่ะเยอะแล้วนะคะ อันเนี้ยหนูรู้สึกว่าของจริงอ่ะเขาไม่ได้สวยมาก แต่งงมากว่าทำไมมันขึ้นกล้องมาก เวลาที่ออกกล้องอ่ะเนี่ยทุกคนดูดิ คือมันสวยมาก ฉันก็ไม่เข้าใจนะคะ ก็เลยเอาสีนี้มาแบบงงๆ ตอนแรกลังเลระหว่างสีนี้กับสีดำ ใส่ของได้เยอะมากอ่ะ ให้ทุบพวงกุญแจมาด้วยนะคะ พวงกุญแจก็คือน่ารักตะมูตะมีสุดๆแก คือแบบมันดีอ่ะ และถ้ามันไม่มีพวงกุญแจก็คือมันจะแบบมันจะไม่ complete นะคะ ก็เลยแบบทุกคนดูดีเวลาที่มันประกอบร่างกันแล้วแบบมันน่ารักเกิน หนูแนะนำว่าให้ไปช็อปที่อยู่ในห้างลอตเต้นะคะ คือจะเป็นสาขาจัมซินนะคะ สำหรับช็อปนี้นะคะ เขาจะแบบสต็อกแน่นคนน้อยนะคะ แล้วก็ทำ tax refund ได้เลยนะ จะมีอีกช็อปหนึ่งที่อยู่ที่ฮงแดนะคะ ซึ่งช็อปนั้นนะปิดเร็วแล้วของหมดเร็วมากๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนใบสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คืออยากแนะนำมากๆว่าแบบน้องน่ารักมาก อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่แบบหนูเพิ่งรู้จักนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่น่ารักปะ คือแบบว่าแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ใหม่ที่หนูเพิ่งรู้จักนะคะ อันนี้ก็คืออยู่สถานี Seoul Forest นะคะ ทางออกที่ห้า น้องเป็นแบรนด์ ถ้าอ่านชื่อแบรนด์ผิดก็ขออภัยนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า samoondoh นะคะ นี่น่ารักปะคือเนี้ยมีหลายสีมากๆนะคะ แบรนด์เนี้ยเขาบอกว่าเขาแบบเป็นยูนิเซ็กเนาะ สามารถใช้ได้แบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ match แบบง่ายๆนะคะ สามารถใช้ได้แบบว่าทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็พอไปสะพายใบนี้แล้วคือแบบมันเก๋มาก มันต้องทุบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขามีอะไรยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือน้ำหนักเบาค่ะ อันนี้ก็คือแบบผ่านนะคะ อันนี้นะคะก็มีช่องเก็บของเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ด้านหน้ามันจะไม่รูดแล้วกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ข้างในนะคะ เป็นแบบนี้ครับ และสายนะคะก็สามารถปรับความยาวได้นะจ๊ะ อันนี้แบบไปลองสะพายมาแล้วมันน่ารักมาก สามารถแบบสะพายข้างได้ สะพายแบบเป็น body cross ได้แบบอะไรแบบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ ราคาประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะ คิดเป็นเงินไทยจ้า ชอบมาก และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นของที่เราได้มาในทริปนี้นะคะ เป็นไงบ้างทุกคนจุใจปะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย